ขยับมันยุงออกเต็มเลย อะไรเนส
เอา
แม่ซื้อให้เนทยัง จ๋า บำรุงภายในค่ะ เกี่ยวกับพวกเนี่ยแหละประจำเดือนนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับผู้หญิง
มันเพิ่งออกใหม่
น้ำเช้า น้องคนมายืนโพสท่า
ในรถเนสอ่ะ
คือไม่ได้ขายของไม่มา
โอ้โห ตกใจรถตัวเองค่ะ
โอ้ตรงนู้นนี่นะ อ้าว
โอ้ยพี่เก๋
มีไม่ได้ถ่าย
พี่เก๋ คิดถึง
เจมกลับแล้วนะ อยู่เหรอใครเนี่ย
เอ้ย
ไม่รู้ว่าเจมมา ไม่ใช่เจมมาเจมจี
ตัวเองรอดเองนะ
เฮ้ยบอกกูสวยเหมือนเดิมเลยนะ
วันขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมาหาบ้าง
เอ้ยหาเนส ใช่หาบ้าง
เนสหางานกับเจมจิดิ
หางานกับเจมจิ
รออยู่
กุญแจรถอยู่กับแม่ ไหนพี่เก๋
นี่ไงพี่เก๋
สวัสดีค่ะ ล้างแต่งตัวสวยมีตั้งสองตัวนะ